ค่ะ วันนี้ได้มาร่วมงานในฐานะเอ่อ
Friend of
Friends of Elemis
Friend Friend of Elemis นะคะ ก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมาก เพราะว่าเพราะว่าชอบชอบแบรนด์นี้อยู่แล้ว
ค่ะ
ใช้แบรนด์นี้อยู่แล้วค่ะ
ค่ะ มันดียังไงคะ
จริงๆ อันนี้คือเรื่องสรรพคุณนี่ต้องคุยกันยาวเพราะว่าจริง
อ่า
ๆ เหมือนโบจะมีทีมแบบหลังบ้านที่ที่แบบว่าคอยคอยดูแลเกี่ยวกับเรื่องเรื่องการใช้อะไรบางอย่าง ที่โบชอบซื้อไปเรื่อย แล้วก็เขาก็จะหาอะไรที่ดีแล้วก็เหมาะสมกับราคาที่ที่เราควรลงทุนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ อ่าอ่า
แล้วก็เอลมิสน่าจะเป็นครีมกลุ่มแรกที่เอาหน้าโบอยู่
อ่าอ่าอ่า
เพราะว่าใช้แล้วแบบหน้ามีมิติ
ใช่ ใช่ใช่เป็นคนหน้าเป็นคนค่อนข้างหน้าแห้งมาก แล้วก็จริง
ค่ะ
ๆ มีปัญหาเยอะกว่าที่คิดค่ะ ก็ยังไงก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักนะคะ ก็อยากให้ลองเอลมิสดูนะคะ
แสดงว่าก่อนหน้านี้เราก็ test มาหลายตัวแล้ว
จริง ๆ ใช้จริง ๆ ให้พูดตรงๆ ก็คือใช้มาเยอะเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเหมือนจริง ๆ หลัก ๆ ไม่ได้อยากใช้อยากซื้อ
อืม
คือจริงๆ อยากซื้อตอนแรกเลือกที่แพ็กเกจก่อนเอ้ยอันนี้สีทองเอ้ยเอาละกันเอ้ยอันนี้พอเอามาใช้จริง ๆ บางอย่างก็เอ่อไม่ได้ตรงตามคุณสมบัติที่รักษาหน้าเราจริง ๆ หรือบางอย่างก็เอ่ออาจจะอุดตันแล้วก็ไม่ได้เข้ากับสภาพผิวอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วพอลองในในกลุ่มที่ที่เอ่อเอ่อมากขึ้น แบบมีความมีความเขาเรียกว่าอะไรคุณสมบัติมากขึ้น ก็ราคาก็จะสูงขึ้นอีก
อืม
โดยที่ก็อยากเลือกอยากให้เลือกให้ถูกกับสภาพผิวตัวเอง รวมถึงที่คุ้มค่ากับการลงทุนจริงๆค่ะ
อืมอ่ะให้ฝาก
จริงๆจริงๆ Elemis ก็มีสำหรับทุกสภาพผิวเลยค่ะ แต่ว่าส่วนตัวโบเป็นคนผิวแห้งใช่ค่ะ
ค่ะ อ่ะให้โบฝากแล้วกันค่ะ
อ่ะเห็นว่ามีแบบสามารถซื้อได้หลายที่หลายช่องทางที่ไหนบ้างคะ
ค่ะ จริงๆก็ขอฝาก Elemis ไว้กับทุกคนด้วยนะคะ ก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นแบรนด์ที่เข้ามาแล้วจะติดงอมแงม
อ่า
คุ้มค่าแน่นอนค่ะ
อ่าโอเคอ่าถามถามถึงเจ้าหญิงดิสนีย์เออ
อ่ะเจ้าหญิงดิสนีย์คนใหม่ อ่ายังไงฮะ
ในที่สุดก็เป็นเราที่หลายคนก็จับทายกันว่าจะเป็นใครจะเป็นใคร
ตอนแรกหนูก็ทายว่าจะเป็นหนูจริงๆหรือเปล่า
อ๋อเหรอก็ถ่ายทายเหมือนกัน
คือหนูก็เริ่มไม่มั่นใจค่ะ
ค่ะ
เออความรู้สึกเป็นไงบ้าง
อ่ะไป
ตั้งแต่แรกตั้งแต่ไม่มีใครรู้เลยใช่ไหมคะ
อืม
ตอนนั้นหนูร้องไห้เลยค่ะ แบบว่าจริงๆจริงๆหนูร้องไห้ตั้งแต่หนูหนูไป cast แล้ว เพราะว่าหนูรู้สึกว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ที่หนูเติบโตมากับสิ่งนี้อะแบบว่าหนูเชื่อว่าไม่ใช่แค่หนูคนเดียวหลาย ๆ คนก็น่าจะโตมากับดิสนีย์สำหรับที่โบบอกเลยว่าดิสนีย์ไม่ใช่โลกของเด็กอย่างเดียวแต่ว่าเป็นโลกของทุกคนที่มีจินตนาการค่ะ
ค่ะ เออเออเออ อืม
แล้วก็เอ่อจริงๆโบชอบเล่นพากย์พากย์เล่นๆตั้งแต่เด็กแบบพากย์ในที่นี้คือจำบทได้แทบแทบจะทั้งเรื่องเลย
อย่างเช่น
เออ
อย่างเช่นเป็นยังไงคะ
แกเป็นของเล่น แกไม่ใช่ตัวจริง แกเป็นแกเป็นสิ่งที่คนสมมุติ แกเป็นของเล่นของเด็ก
เออ
เรา
เรายังเราเราเรายังจำท่อนที่เราแบบไปไปไป cast ได้ไหมว่าเราใช้ paragraph ไหนในการไปแบบไปคุยกับเขา
นี่คุณพี่อยากจะให้หนู spoil ถูกไหมคะ
อยากให้ spoil อยาก
เออ
ไม่ได้หรอกค่ะ
ฟัง
ต้องรอไปดูใน
สักนิดได้ไหมล่ะ
Disney The Little Mermaid เวอร์ชัน Live Action
ทุกคนเขา เอ้ย
จริงๆจริงๆเราใช้เสียงเราใช้เสียงปกติหรือ
ในวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคม
โทนเสียงมันคือยังไง
ว่าจะต้องมีการ ดัดแปลง
จริงๆ เอาเอาก่อนหน้านี้ก็คือโบพอรู้ว่าเป็นแอเรียลเนี่ย
อืม
แล้วไป cast โบไม่ได้คิดว่าโบจะต้องได้บทนี้ เพราะว่า
อืม
ตัวโบเองด้วยความเป็นแฟนดิสนีย์โบก็อยากให้บทของตัวละครนั้นเหมาะสมตามตามที่ควรจะเหมาะสม ใช่
อืม
แล้วก็ตามที่ทางดิสนีย์ได้วางภาพลักษณ์ไว้ใด ๆ ก็ตาม
อืมอืม
คือต่อให้โบได้หรือไม่ได้ แต่ถ้าสมมติ คนเป็นคนนั้นเป็นคนที่เหมาะสมเนี่ยโบก็จะดีใจ ถ้าถ้าตัวเองไปโดยที่ไม่ไม่เหมาะสมหรือ
อืม
คือโบก็รู้อยู่แล้วว่าเสียงโบค่อนข้างแหบอะไรเงี้ย
อืม
เออถ้าถ้าไปโดยที่ไม่มีความเหมาะสม เอาจริงโบก็กลัวนะ โบก็ถามทางทางทีมอยู่ตลอดว่า เออ หนูจริงเหรอ
อืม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 
อืม
คือคือคำถามนี้น่าจะเป็นคำถามที่ถามบ่อยมากว่า ถ้าไม่ใช่หนูเนี่ยจริงๆทางทีมได้ดูใครไว้ เพราะว่าอยากรู้ว่า อยากรู้ว่าจริงๆดิสนีย์เนี่ยวางวางวางตัวไว้จะว่าเป็นโทนเสียงประมาณไหน
ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ เพราะว่าเรารู้ตัวอยู่แล้วว่าเราค่อนข้างมีเสียงแมนกว่าที่จะเป็นเจ้าหญิงแอเรียลเนาะ
อืมอืม ค่ะ
แล้วเขาก็เป็นเจ้าหญิงที่ค่อนข้างใช้เสียงร้องเพลงเยอะเป็นหลักเนาะ ก็ เป็นเรื่องที่ concern มาตลอดค่ะ
ยายโจทย์ของเขาเขาคือโจทย์ยังไงอ่ะ
อืม
จริงๆตั้งแต่ไปนี่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขามีโจทย์ใด ๆ ให้นะคะเขาเขาเขาก็เขาก็แค่ว่าเออเราไป
อืม
cast แล้วก็ cast พอเราเรารู้ผลเราก็ถามเขาพอถามเขาก็บอกว่าเออเป็นเหมือนทางทางนั้นได้เลือกมาแล้ว ว่าว่าจะเป็นเราแล้วก็เออในการเลือกกันเนาะดิสนีย์ก็เป็นบริษัทที่ใหญ่ก็เขาได้เขาได้คิดมาแล้วอะไรเงี้ย
เขาเจาะจงมาโบว่าเป็นบทแอเรียลเลย
โบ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 ไม่โบไม่โบไม่ทราบว่ามีใครมา cast ร่วมกับโบบ้างค่ะแต่ว่าแต่ว่าส่วนตัวก็คือรู้รู้แค่ตอนตัวเองไป
อืมอืม
cast แต่ว่าคือหลังจากที่ cast ได้แล้วว่าโบก็มีการถามทางดิสนีย์ด้วยว่าเอออยากรู้ว่า เป็นเราจริง ๆ แล้วทางดิสนีย์ไม่ไม่กลัวที่จะเลือกเราหรือว่า
อ่าอ่าอ่า
หรือว่าคิดว่าเราเหมาะสมจริง ๆ ใช่ไหมแบบว่าอยาก recheck ด้วยความที่ตัวโบเองโบคิดว่าโบก็ไม่ได้อยากให้ อยากให้ได้โอกาสนี้มาโดยที่ฉันไม่สนว่าจะต้องความเป็นจริงเป็นยังไงแต่ว่าทางดิสนีย์ก็เรียกได้ว่าเออเขาก็เปิดเปิดให้กับเออ
อืม
เขาเรียกว่าไงอ่ะเหมือนกับ มันเป็นมันเป็น gen ใหม่แล้วอะหลาย ๆ อย่างก็ได้รับการยอมรับมากขึ้นแล้วก็
อืม
จินตนาการที่ที่เคยที่ที่เคยได้รับในสมัยเด็ก ๆอะจริง ๆ โอเค มันอาจจะไม่ตรงกับเรื่องที่เราเห็นกันตอนเด็ก ๆ ก็จริง แต่ว่าเราต้องยอมรับว่ายุคสมัยนี้มันก็เปิดกว้างแล้วก็
อ่า
ใครสามารถเป็นอะไรก็ได้ แค่มีความฝัน
อืม
โบว่าดิสนีย์ตั้งใจสื่อแบบนั้น แล้วก็
อืม
สุดท้ายแล้วอะ ถึงทุกอย่างจะเปลี่ยนไปให้ทันกับยุคสมัย แล้วก็ ทุกเพศและทุกวัยมากขึ้น แต่ว่าสุดท้ายแล้วความคลาสสิกของดิสนีย์ก็ยังเป็นดิสนีย์เหมือนเดิม
อย่างอย่าง
ตัว
เอ่อในในเรื่องนี้ใช่ไหมคะตัวเดียวเลยค่ะ
อย่างคุณสมบัติเขาบอกไหมคะว่าจะต้องเป็นคนที่พากย์ได้แล้วก็ร้องเพลงได้ด้วย
อ๋อจริงๆไม่ไม่ได้แจ้งค่ะแต่ว่าโบก็โบก็กังวลว่าเอ๊ะโบไม่เคยพากย์มาก่อนเลยมีแต่พากย์เล่นๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่ได้รู้ว่าการทำงานนี่ต้องเป็นแบบไหนบ้างแต่ว่าเขาก็เขาก็บอกว่าไม่ต้องกังวลเพราะว่าเอ่อในบทพากย์รวมถึงรวมถึงบทที่เขาคัดมาในการร้องตอนที่เรา
อืม
cast เนี่ยมันแทบจะรวมทุกอย่างของทั้งเรื่องที่เป็นจุด peak ของทั้งเรื่องนั้นๆไว้ให้เราแล้วแล้วก็
อืม
รวมถึงการ cast ทั้งการ cast แล้วก็การท่องบทเนี่ยมันไม่สามารถนำบทกลับบ้านแล้วก็ฉันเอาเพลงไปซ้อมหรือว่าเพลงไหนที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อนซึ่งในเพลงเนี่ยมีเพลงอยู่ยี่สิบกว่าเพลงยี่สิบหลายเพลงมากทุกเพลงเนี่ยเราไม่สามารถเอากลับไปฟังที่บ้านหรือเอาตัวอย่างไปฟังได้เลยเราต้องเราต้องอยู่หน้างานแล้วก็เขาจะให้เวลาเราแกะสักสักสิบห้าถึงสามสิบนาที
อืม อืมอืม
โดยที่ไม่มีไกด์อะไรให้เลยเราก็จะไม่มีโน้ตมีมีแค่โน้ตให้เราอ่านซึ่งซึ่งตอนนั้นก็กังวลว่าเราจะทำได้ไหมซึ่งการ cast เนี่ยครั้งแรกที่เข้าไปอ่ะเขาได้รวมทุกอย่างไว้เป็นแบบเหมือนเอาเพลงแต่ละเพลงในจุดที่สูงที่สุดหรือว่าจุดที่จุดที่น่าจะวัดศักยภาพของคน cast ได้อ่ะเอามาไว้ด้วยกันหมดทั้งทั้งบทพากย์บทร้องค่ะแล้วก็ให้เราร้องให้เราแกะเพลงมีเวลาให้เราประมาณสิบห้าถึงสามสิบนาทีแล้วก็หลังจากนั้นพอเราแกะเพลงทุกอย่างปุ๊บเราก็เข้าไปอัด
อืม อืม
แล้วพอเราเข้าไปอัดปุ๊บเขาก็จะให้เราอัดแบบเป็นเราก่อนเนี่ยแหละโดยที่ถ้าเราเป็นแอเรียลเนี่ยเราจะเราจะเอ่อวางภาพลักษณ์ตัวเองในในเชิงเสียงยังไงบ้างค่ะแล้วก็รวมถึงบทพูดก็ เอ่อเอาจริงกราบกราบนักพากย์ทุกคนที่ทำอาชีพนักพากย์จริงๆนะเพราะว่ามันเป็นความยากตั้งแต่ครั้งแรกที่เข้าไปนั่งเพราะว่า
อืม
เขาไม่มีไกด์ให้ว่าเราต้องพูดอะไรเขามีแค่บทมีตัวเลขวินาทีเสี้ยววินาทีรวมถึงชั่วโมงรวมถึงนาทีแบบมันจะละเอียดมากๆหูข้างหูข้างซ้ายเราจะได้ฟังเป็นเสียงซาวด์แทร็กของสากลที่พากย์มาส่วนหูขวาจะได้ยินเสียงตัวเอง
อ่า อ่า
จะได้แล้วจะได้ยินแค่นั้นส่วนตาเราก็ต้องจ้องมองเอ่อ ตัวตัวภาพให้ตรงกับปากเพราะฉะนั้นคือการเข้าไป
อ่าอ่าอ่า
cast ครั้งแรกคือเราก็เราก็ต้องแยกประสาทระดับหนึ่งเพราะเราต้องอ่านบทด้วยมองนู่นด้วยแล้วก็มองจอด้วยหูขวาหูซ้าย
อืม
แถมไม่ได้มีใครมาไกด์ว่าแอเรียลในบทนี้จะต้องใช้น้ำเสียงยังไง
อืม
ใช่ซึ่งซึ่งตอนนั้นโบก็เรียกได้ว่าโบไม่ได้หวังว่าตัวเองจะต้องแบ๊วขึ้นหรือทำตัวเป็นเจ้าหญิงขึ้นเพื่อให้ได้เป็นแอเรียลแต่ว่า เขา brief มายังไงก็ทำอย่างนั้นเขา brief ว่าให้เป็นโบกี้ที่เป็นที่เป็นเจ้าหญิงขึ้นอยู่ในน้ำแล้วมีความอ่อนโยนมากขึ้นใช้โทนเสียงที่อาจจะเป็นสูงแบบ
อืม อืม
head tone ขึ้นมาจากที่เราแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเงี้ยก็จะแบบเฮ้ยอะไรเงี้ยขึ้นมาใช่โดยที่ ตอนนั้นเอ่อพอ cast เสร็จก็ก็ไม่ได้หวังว่าจะต้องได้ค่ะแล้วก็
อืมแน่นอนพอเป็น
แต่ทำไมดูทำไมดูโบต้อง
พอเป็น
recheck ทุกขั้นตอนขนาดแค่ถามว่าหนูเหมาะไหมอะไรทำไมเราถึงกังวลขนาดนั้นน่ะ
หนูกังวลค่ะเพราะว่าหนูหนูเป็นแฟนของดิสนีย์จริงๆแล้วหนูเชื่อว่า
อืม
เอ่อ คือหนูถ้าหนูได้โอกาสอะไรมาอย่างหนึ่งต่อให้มันเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ถ้ามันไม่เหมาะกับหนูหนูหนูก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองสมควรที่จะรับด้วยความภาคภูมิใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถามว่าหนูคิดว่าหนูเหมาะกับแอเรียลไหมหนูก็หนูไม่มีความคิดเห็นนะณณตอนแรกหนูแค่คิดว่าเฮ้ยมันมีสิทธิ์ด้วยเหรอวะที่เราจะได้ที่เราจะได้ไปเล่นอะไรแบบนี้แ
อืมค่ะ อืม
อืม
ต่หนูก็คิดหนูก็บอกทางทีมตลอดว่าถ้าเราไม่เหมาะสมหรือว่ามันดูฝืนจริงๆเราคงไม่ภูมิใจกับสิ่งที่เราฝืนหรือว่าทางดิสนีย์ก็
อืม
ถ้าถ้าทางดิสนีย์ไม่ได้เลือกเราหรือหรืออะไรใดก็ตามอ่ะมันก็จะแต่ทีเนี้ยเขาดันเลือกไงแล้วพอเขาเลือกปุ๊บก็กลายก็กลายเป็นว่าเฮ้ยเราอยาก
อืม
concern อีกครั้งหนึ่งเราเหมาะจริงๆนะเพราะว่าเพราะว่าเออเราจริงๆเราตั้งใจมากแล้วก็เราค่อนข้างบ้าอยู่แล้วที่คลั่งไคล้ที่จะทำงานรวมถึงเป็นงานที่เราชอบรู้สึกอยากตื่นมาทำงานทุก
อืม
แต่พอเปิดตัวมาก็มีดราม่ามาว่า
วันอย่างเงี้ย
ขนาดเรา
เออ
เออเสียงไม่เหมา
ตั้งใจยังดราม่าเลย
แย่งแย่งงานนักพากย์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเรื่องแย่งงานนี่ ไม่คิดว่าจริงๆเรื่องนี้ไม่เคยคิดถึงประเด็นนี้เลยค่ะคือถ้าสมมุติว่าพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยแต่ว่า พอจะพอเข้าใจได้ในในประเด็นของการที่ไม่ได้เป็นนักพากย์มืออาชีพแล้วก็ได้มีโอกาสทำงานแรกก็เป็นงานใหญ่แบบนี้เลยอย่างเงี้ยเป็นสเกลที่ใหญ่ซึ่งตัวโบเองก็ระมัดระวังแล้วก็เอ่อ เรียกได้ว่า work hard มากมากๆค่ะ
อืม
ก็จริงๆจริงๆก็อยากให้รอดูนะแต่ว่าถ้ามีตรงไหนที่รู้สึกว่าไม่เข้าอะไรเงี้ยจริงๆก็เป็นปกติของของแฟนๆที่สามารถวิจารณ์หรือวิเคราะห์ตัว ตัวเอ่อภาพยนตร์ได้อยู่แล้วเนื่องจากว่าสิ่งนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่เป็นตำนานมาตั้งแต่ ไม่รู้กี่สิบปีก่อน
คือหนังยังไม่ออกแต่หลายคนก็วิจารณ์ไปแล้วว่าเสียงไม่เหมาะบ้างล่ะอะไรบ้างล่ะอะไร
โบโบ
เอ่อ โบก็เคยคิดแบบนั้นค่ะ
อืม
อืม
<laughs> โบโบก็โบก็ โบก็เคยคิดแบบนั้นเหมือนกันค่ะ
อืม
โบก็คิดว่าจะเป็นโบจริงๆหรอ แต่ว่าพอได้เข้าไป ได้เข้าไปสัมผัสประสบการณ์ของภาพยนตร์จริงๆรวมถึงตัวแสดงโบรู้สึกว่าความหลากหลายที่เกิดขึ้นน่ะ เขาเขาถูกคิดมา
อืม
ไม่รู้กี่ชั้นแล้ว โดยที่ผ่านผ่าน process ของต่างประเทศดิสนีย์ใหญ่
อืม
กว่าจะผ่านมาถึงทีมไทยกว่าจะอะไรเอ่ยโบเชื่อว่าโบเชื่อใจดิสนีย์อยู่แล้วค่ะ
อืมอืม
จริงเรา
โบโบ
ตกใจเลย
เสียใจไหมที่แบบ
โบ
ไหมคะ
งานมันยังไม่ออกแต่ว่าคนวิจารณ์ไปแล้ว
คนตัดสินไปแล้ว
จริงๆตอนแรกว่าจริงๆตอนแรกว่าจะไม่เสียใจแต่ว่าเสียใจก็ได้เพราะว่าก็นั่งอ่านทุกทุกอย่างเหมือนกัน
อืมอืม
อืม
แล้วก็คือจริงๆจริงๆเข้าใจนะในบริบทว่าเสียงเราอาจจะดูไม่เหมาะจริงๆแต่ว่า
อืม
เอิ่มอยากให้ลองดูก่อน
โบโบคิดว่าชื่อเสียงมันมันเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เขาได้ได้ได้เลือกโบไหมอ่ะ
เออ
จริงๆชื่อเสียงเหรอคะ ก็ ในในสภาวะของการรู้จักใครสักคนแล้วอยากจะอยากจะให้คนนี้มาแคสก็อาจจะมีโอกาสตรงนี้แต่ก็นั่นแหละอย่างอย่างที่บอกคือ
อืม
พวกเราไม่ได้ทั้งทั้งโบและพี่วานที่ได้รับบทพากย์เหมือนกันเนี่ย เอ่อคนอาจจะคิดว่าเรา privilege หรือว่าเป็นคนที่เฮ้ยเป็นคนดังเป็นอินฟูมาพากย์อย่างนี้ก็ได้เหรอมีเงิน หยุดค่ะ คือถ้าคุณไม่รู้ว่าเอ่อผ่านอะไรมาบ้างคือคือจริงๆกว่าการกว่าจะมาเป็นตรงเนี้ยมัน มันไม่ใช่แค่อยู่ดีๆเดินเข้ามาแล้วก็เฮ้ยฉันขอพากย์อย่างนี้มันก็ไม่ใช่อ่ะ
อืม อืม
มันก็เป็นสิ่งที่เราสั่งสมสิ่งนี้มาเป็นสิบสิบปีเราทำมันตั้งแต่เกิดอะโดยที่
อืม
อืม
โดยที่เรา เราไม่เคยหวังด้วยซ้ำว่าฉันจะต้องมาดังจากสิ่งนี้หรือฉันต้องมาทำอาชีพนี้เพราะว่าเราจริงใจกับสิ่งนี้จริงๆอะ
อืม
แล้วก็เราไม่ใช่คนที่เดินเข้ามาแล้วก็ฉันมีเงินฉันจะทำ สิ่งแบบนี้มีเงินก็ไม่ใช่ว่าทำได้นะคะถ้าเขาไม่
อืม
อืม
ได้เลือกคุณ
อืม
เนาะแล้วก็
อืม
ด้วยด้วยด้วยดราม่าที่ที่รู้สึกว่า งงๆก็คือดราม่าเกี่ยวกับเรื่องของพี่วาน
ค่ะ
รวมรวมถึงตัวเองด้วยที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องว่าเอ่อ เหมือนแบบมันดูง่ายเนาะที่จะดึงคนนี้มาแล้วก็พาก
อืม
มันไม่ง่ายค่ะ
อืม
คือ <laughs> มันไม่ง่ายเลยค่ะคือคนอาจจะคิดว่าเราเดินมาด้วยทางสะดวกไม่ผ่านขวากหนามอะไรเลยอย่างที่ทวิตเลยค่ะคือจริงๆเนี่ยกว่าเราจะอยู่ตรงนี้ได้ในจุดที่ที่เราก็ภูมิใจของเราอะ เราก็ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนที่พวกคุณเคยผ่านมาเช่นกันโดยที่คุณก็ไม่ได้รู้ว่าเราเจออะไรมาบ้างเนาะแล้วเรา ตั้งใจแล้วก็จริงใจกับสิ่งนี้จนทุ่มชีวิตให้สุดๆอะ
อืม
อืม
โดยที่ มันสำคัญแค่ว่าทุกครั้งที่เราล้มโชคชะตาก็ไม่ได้เคยช่วยเราให้ลุกขึ้นมานะคะมีแต่เราสารแนลุกขึ้นมาเอง
อืม
อืม
ใช่เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือ คือสิ่งที่ทำให้เราหยุดนั้นมันหนูพูดอะไรผิดพลาดไป
ชอบชอบชอบ
เออไม่ไม่ มันดีมันดี
ฉัน
เออ
เออ
ชอบฉัน
ใช่
พี่ก็เทยชอบ
ชอบสับ
คือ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 ที่ผ่านมาที่ คือจริงๆเราก็ไม่เคยมามารีอะไรสิ่งนี้นะเพราะว่าเราไม่เคยมามามารีมายตัวเองว่าว่าผ่านอะไรมาบ้างเพราะเราก็ไม่ได้อยากจะมาอ้างว่าเราผ่านนู่นผ่านนี่มาแต่ว่า
อืม
พูดถึงณวงการดนตรีหรือณวงการในการเรียนของ ดนตรีอะ
อืม
เรา เราเอ่อเราวินาศสันตโลมาเยอะมากๆแล้ว แล้วเอ่อ บางอย่างมันก็เป็นสิ่งที่ดีก็ ก็เราก็อยากยินดีกับตัวเองในสิ่งที่ดีและเหมาะสมกับเราแต่ว่า ถ้าถ้าแบบว่าในส่วนความเห็นต่างขอน้อมรับไว้ทุกๆอย่างเลยค่ะที่ที่คิดว่าไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยแต่ว่าอยากให้ลองเปิดใจดูก่อนถ้าสุดท้ายแล้วไม่เข้าหรือว่าเสียงยังดูไม่ work อันนี้ก็
อืม
ก็เป็นเป็นเป็นจุดที่แบบเออก็ไม่ว่ากันในการในการวิจารณ์ค่ะ
มีคอมเมนต์ไหนที่รู้สึกว่ามันจึกใจมันจี๊ดใจเจ็บมากเลยอันนี้เลยอย่างเงี้ยมีไหม
อืม ก็ จริงๆคอมเมนต์ว่าเสียงแหบก็ก็เจ็บก็จี๊ดแล้วนะคะก็ก็เจ็บคออยู่ฟังแล้วก็
มันเป็นเราไง มันเป็นเรา
อ๋อเจ็บคอ
เจ็บคออยู่
เจ็บคอ
มันเจ็บคออ่ะ
เออ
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 แล้วก็เอ่อทางตอนตอนสัมภาษณ์ทางทีมดิสนีย์ก็มีการแบบเหมือนให้ร้องสดในที่แบบร้องในโรงภาพยนตร์
อืมอืมอืม
แล้วเสียงเราก็คือแหบมากอ่ะคือฉันก็ไม่รู้ต้องร้องเลนไหนป่ะเพราะก็ร้องเลยค่ะอยากจะอยู่แล้วก็อ๋อค่ะเดี๋ยวมาเจอกับโบที่โรงภาพยนตร์นะคะ
อืม เอ
เออ
แล้วคนก็เฮ้ยนี่เนี่ยไม่เหมาะสมเห็นเนี่ย
อ
เออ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 
เห็นเลยร้องแล้วปิดเลย
เออ
เออ
เราก็อ๋ออืมอันนั้นก็ไม่ชอบเหมือนกัน
เออ
ก็มันร้องเลยอะแต่ว่าก็ไม่รู้ไม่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 รู้จะต้องให้ใครคาดหวังอะไรเราเพราะว่าอย่างน้อยคือเราก็เชื่อใจดิสนีย์แล้วดิสนีย์ก็
เออ อืม
อืม
เชื่อใจในตัวเราแค่นั้นก็จบ
พอพอสุดท้ายมันเป็นเราแล้วเราเราแบบเตรียมความพร้อมยังไงบ้างกับงานนี้ก่อนก่อนที่จะไปพากย์จริงอะไรอย่างเงี้ย
ผมแดงเลย
เราทำผม
เออ
ผมแดงก่อนเลย
แดงเพื่อเพื่อ
เท่านั้น
มันเกี่ยวกับ
ไม่ไม่
แอเรียลเลย
เสียงเหรอ มันเกี่ยวกับเสียงเหรอ
เอา character ให้มัน
เริ่มผมแดงใช้ส้อมหวีผม
in character
อ่
เธอใช้ส้อม
อ๋อ
า
ตื่นมาใช้ส้อมหวีผม
ใช่
เพื่อจะเป็นแอเรียลอย่างนั้น
in character
ก็คือต้องอินไงต้องเข้า
เธอคุยกับปูไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีใครห้ามเลยเนาะ
อ้าว
ไม่มี
ก็จริงจังกันนิดนึง
ก็ที่เขียนรอแล้วเนี่ยไม่
เออ
ไม่จริงๆพอเราดูแล้วอะพอเราดูที่เราพากย์แล้วอะเรายังมีติดขัดตรงไหนหรือว่าให้กี่คะแนน
จริงๆเอ่อโบจะเป็นแนวแบบว่าถ้าเขาจะให้ทำอะไรเสียงแบบไหนเนี่ยโบจะเน้นแบบว่า อันนี้ยังไม่ดีขอใหม่ได้ไหมคะขอใหม่ขอใหม่ค่ะขอใหม่จนเขาบอกว่าโทษนะมันไม่ดีตรงไหน
เออ
เออ
ลองลองบอกสิทุกตรงเลยค่ะแล้วทุกคนก็ยืนแบบ
เออ
เอาไปอัดเองไหมแต่นี่ก็อ๋อไม่ค่ะพอดีอยากให้อยากให้มีเสียงหลายๆแบบที่จะใช้เผื่อกันเช่นสมมุติว่าเราบอกว่าโบกี้ไลอ้อนถ้าเราแบบว่า
เออ
โบกี้ไลอ้อน กับ โบกี้ไลอ้อน
อืม
โบกี้ไลอ้อนอะไรเงี้ยมันก็เขาอาจจะเลือกไปใช้ไง
เออ
เออ
เราก็รู้สึกว่าอะไรที่ยิ่งทำเยอะๆแล้วก็ เยอะๆอยู่ในจุดที่พอดีรวมถึงมีการสื่ออารมณ์หลายๆแบบทางทีมน่าจะเลือกไปใช้ได้ง่ายกว่า
อืมอืม
แล้วก็เราก็เลยทำทุกแบบไปเลย <laughs> ที่เราทำได้
อืมอืม
เราลองฝากเป็นแอเรียลได้ไหมคะให้ไปเชิญให้ไปดูกันอะไรอย่างเงี้ย
เออให้ไปเปิดใจดูก่อนดูก่อนแล้วค่อยวิจารณ์
เขาจะได้มีความรู้สึกว่าเออฉันเลิกบูลลี่เธอแล้วอะไรอย่าง
เออ
ใครจะไม่เปิด
เงี้ย
สามสอง action อ่ะฝาก
เออเดี๋ยวยังได้ขอสาระก่อน
อ่า
คือ
ยังไม่จบ
อ่ะเมื่อเมื่อกี้แค่ขา
ไม่จบไม่จบ
ไม่จบ
ไม่จบ
ยังไม่จบ
อัดอันอัดอัน
คือคือคือการการพากย์เนี่ยค่ะปกติเวลาโบร้องเนี่ยโบร้องเพลงป๊อปมันก็จะมีลักษณะการใช้เสียงที่แตกต่างกับการใช้เสียงแบบ classical
อืม
ที่จะเป็น head tone แบบสมมติเราฮ่ากับฮ่ามันก็จะคนละโทนกันถูกไหม
อืม
เออแล้วก็การที่พากย์เป็นแอเรียลครั้งเนี้ยมันเหมือนเราต้องลืมความป๊อปความโบกี้ไลอ้อนในตัวเองไปค่อนข้างเยอะเราไม่สามารถบิดเบือนโน้ตได้
อืม
จากที่สากลได้ขับร้องมาเพราะว่านี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่หนังของเราแต่เป็นหนังของเจ้าหญิงแอเรียลเนาะแล้วก็
อืม อืม
นั่นแหละเสียงเนี่ย คุณภาพการอัดเสียงทุกอย่างถูกถูกควบคุมแล้วก็ แม้กระทั่ง range เสียงร้องที่ทุกเสียงที่โบเปล่งออกมาคือโบมั่นใจว่า โบไม่รู้หรอกว่าจะถูกใจไหมแต่โบมั่นใจว่ามันเป็นเสียงที่ทางดิสนีย์ก็คัดสรรมาแล้วว่าเหมาะสมที่จะ เป็นตัวละครนี้ก็คือโบไม่ได้เป็นโบกี้ไลอ้อนแล้วโบก็เมื่อเธอต้องมองอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ใช่เออซึ่งซึ่งสิ่งนี้ก็อยากให้ทุกคนแบบว่าเปิดใจ
อืม เออ
เออ
ลองชมกันค่ะ
อันอันนี้เป็นแอเรียลอย่าง
อย่า
อย่าง
ลองเป็นแอเรียลหน่อยได้ไหม
เนี่ย
มาเร็วฝาก
หนึ่งทีประโยค
ขายของนิดนึง
แฟนๆดู
ที่แบบว่า มาดูโบกี้ไลออนได้ไหมคะ
พูดทีสยบทุกคอมเมนต์
เออ
ไม่ได้อ่ะ คนเขาไม่คนเขาไม่คนเขาจะดราม่าเขาก็ดราม่า
อ่
เออ
เออ
า
ไม่โชว์โชว์ sample ไงบางคนยังไม่เคยได้ฟังอย่างเงี้ย
แต่อาจจะมีบางคนที่เปิดใจฉันอยากดูพากย์ไทยแล้วอย่างเงี้ย
นิดนึง ให้ฟังเสียงนี้แล้วหลับตาคิดถึงนางเงือกวายอยู่
เออ เออ
น้ำจิ้มนิดนึงน้ำจิ้ม
อ่ะฝากแฟนๆติดตามด้วยอ่ะ
อ่ะเอา
ลืมลืมโทนเพราะว่าอัดไม่ได้
เออ
โหฟลาวเดอร์อย่าลืมมาติดตาม ฉันเอง Little Mermaid Ariel Ariel ยังไงล่ะ มาดูกันในโรงภาพยนตร์วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้เธอลองดูฝูงปลาที่ว่ายวนสิ เป็นฉันฉันมาดูนะ โอเค พอยัง
โอเค
โอเค
ขอบคุณมากเลย
ได้ดั่งใจ
ขอบคุณค่ะ
ได้แล้ว
รู้สึกลมมันลงไปอยู่ในคอแบบ
ได้แล้ว